อันนี้เป็นเมนูอาหารนะคะ เมนูอาหารหรือพจนานุกรม <laughs> ล็อบสเตอร์ชีสนะคะ สเต็กเนื้อนะจ๊ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ สวยมาก ตอนนี้เป็น night market นะคะ ย่านพูพยอง 안녕 สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ร้านสเต็กสไตล์อิตาเลียนนะคะ ร้านนี้อยู่ชั้น 14 นะคะ อยู่ย่านพูพยองอินชอน บรรยากาศก็น่ารักดีนะ เป็นส่วนตัวมากอะค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดก้อยเอง ก็มากินพาสต้านะคะ วันนี้มากินพาสต้า เนื้อย่างเกาหลีฝันสลายนะคะ กลายเป็นสเต็กค่ะตอนนี้ บรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะแบ่งที่นั่งเป็นโซนๆเนาะ โต๊ะนั่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นวิวด้านนอกเลยนะคะ นี่ก็คลังไวน์คลังวิสกี้ ว้าว ตรงทางเข้าของร้านนะคะ อันนี้เป็นห้องสำหรับสูบบุหรี่ด้วยนะ เพราะว่ามันไม่มีระเบียงด้านนอกนะคะโอ้ย perfect มาก อันนี้เป็นเมนูอาหารนะคะ เมนูอาหารหรือพจนานุกรม โอ้เห็นราคาแล้วกระเป๋าตังค์แบบ สั่นละลิกละลีเลย เป็นพาสต้านะคะ อันนี้เป็น set menu เนาะ ที่น่าสนใจที่สุดคือ แอลกอฮอล์อีกแล้ว ไวน์นะคะ ทานคู่กับสเต็ก เห็นราคาละ ออเดิร์ฟงานนี้ออเดิร์ฟก็มานะคะ สลัดจ้า พาสต้าจ้า โอ้ ล็อบสเตอร์ชีสนะคะ สเต็กเนื้อนะจ๊ะ น่ากินมาก
Okay.
จัง
It's okay.
샴페인 아니에요?
Yeah.
샴페인.
Not good.
아니. Just question. เฮ้ย มีเค้กด้วย ไม่มีเซอร์ไพรส์เลยนะคะ ซื้อมาหิ้วมาอย่างนี้เลย <laughs> อิ่มแล้วจ้า <laughs> บรรยากาศตอนนี้นะคะ สวยมาก เราไปต่อกันนะคะ ไม่รู้ไปไหนต่อ เอาให้สุดนะคะวันนี้ ตรงนี้เป็น night market นะคะย่านพูพยอง
네, 이 색깔이에요. 지금 올 이 색깔이에요.
ฟิลล่าช็อปนะคะ สวยๆ ได้โค้ดมาอีกหนึ่งตัวนะคะ ตบท้ายด้วยกาแฟนะจ๊ะ กันเลียนจ้ะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난.